แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมใดจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปครอง หากเป็นแมนยูไนเต็ดนี่จะเป็นฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันที่พวกเขาได้แชมป์อย่างน้อย 1 รายการ แต่หากเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ นี่คือการปลดล็อกถ้วยแรกในรอบ 17 ปี วันนี้จบวันนี้นะครับ ทีมหนึ่งจะฉลองแชมป์และได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แต่อีกทีมหนึ่งครับ นี่จะเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลวและน่าผิดหวังที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะ วันนี้รูปเกมจะเป็นแบบไหนผลลัพธ์น่าจะออกมายังไง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมติดไว้ด้านล่างนี้ เช่นกันนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยเอาจริงๆนะทั้งคู่มันก็หนักพอกันนะ 5 นัดล่าสุดชนะ 2 นัด และ 2 นัดของทั้งสเปอร์และแมนยูคือการชนะในยูโรปาลีกแมนยูชนะบิลเบาไปกลับสเปอร์ชนะโบโดกลิมไปกลับ ในพรีเมียร์ลีกแมนยูไม่ชนะใครมา 8 นัดติดสเปอร์ไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกใน 6 นัดติดสเปอร์อยู่ 17 แมนยูอยู่ 16 แต่ฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยฤดูกาลนี้ในลีกพอกันเลยครับ คือมันแย่ทั้งคู่นะจนมาอยู่ที่ตรงเนี้ย ในยูโรปาลีกแมนยูดีกว่าเล็กน้อยตรงที่ว่าแมนยูยังไม่แพ้ใคร สถิติการเจอกันครับ ถ้าฤดูกาลนี้เนี่ยแมนยูแพ้สเปอร์แบบ 100%นะครับ เจอกัน 3 นัด 2 นัดพรีเมียร์ลีกแพ้แบบไปกับลีกคัพแพ้ไปอีก 1 นัด เอาง่ายๆ ถ้าเจาะให้ลึกกว่านั้น ในยุคของอังเก้นะครับคุมสเปอร์มา 2 ฤดูกาลเจอแมนยูไปแล้ว 5 นัด อังเก้ไม่เคยแพ้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสถิติของอังเก้แม่งดีกว่า ทีนี้เราไปดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงกันนะครับ ฝั่งสเปอร์นะครับ ประตูจะเป็นวิคาริโอนะครับ เซนเตอร์โรเมโรฟันเดอร์เฟนนะครับ แบ็คขวาปอโรแบ็คซ้ายยูโรกี้นะ กลางบิซูมาคู่กับเบทังคูนะครับ ตัวบนนะครับ หน้าต่ำจะเป็นโอโดแบร์นะครับ หน้าซ้ายซองฮมิน หน้าขวาจอห์นสัน และหน้าเป้าเป็นโซรังกี้ พวกเขาขาด ครูเซสกี้นะครับ ขาดแมดิสันนี่ก็ถือว่าเสียหายนะ ส่วนแมนยูไนเต็ดครับ ประตูเป็นโอนาน่านะครับ เซนเตอร์ 3 คนครับ แม็กควายโยโรลิเดเลฟ วินแบ็กซ้ายดอกูวินแบ็กขวา มัสรวีนะครับ กลางจะเป็นคาเซมิโลยืนคู่กาเต้นะครับ มิดฟิลด์ตัวรุก 2 คนครับแฟนบรูโน่ เฟร์นันเดสยืนคู่กับกานาโชและหน้าเป้าเป็นลาสมุดฮอยลุน ขอความคู่ขอเถอะนะ ถ้าเป็นไปตามนี้ขอเอาดอกูออกแล้วเปลี่ยนเป็นลูกชอ ถ้าลูกชอขาไม่กำลังจะหักนะ เอามันลงนะครับ ไม่ไว้ใจดอกูมากกว่าโอนาน่าอีกตอนนี้นะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็เอามัสรวีนะมายืนเซนเตอร์ แล้วเอาอามัดมาเป็นวินแบ็กขวา อย่าให้ลินเดเลฟคือผมจะ ในฐานะแฟนผีนะ ถ้าเป็นไปตามที่ฮูสกอร์คาดการณ์นะ โอ้โห ถ้าทั้งลินเดเลฟ ดอกู และโอนาน่าลงพร้อมกันเนี่ย มีโอกาสที่จะชิบหายสูงเหมือนกันนะครับ คือฝั่งเขาไม่พร้อมฝั่งเราเนี่ย จริงๆอ่ะ เดลิกเองก็ลุ้นได้นะครับอย่างจริงๆอามัดเนี่ยผมว่าควรจะลงเป็นตัวจริงแล้วนะครับไม่ควรเป็นสำรองเอาง่ายๆอย่างที่บอกสำคัญที่สุดคือถ้าลุคชอมันไม่ถึงขนาดเล่นไม่ได้เลยผมมองว่าเกมสำคัญขนาดนี้คุณไปใช้นักเตะจากทีมที่ กำลังจะตกชั้นหรือลุ้นตกชั้นแล้วมาเล่นกับมัน ผมว่าอย่างดอกูมันประสบการณ์ในนัดชิงมันแทบไม่มีเลยอ่ะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลุคชอดีกว่าครับถ้าไม่ถึงกับว่าเล่นไม่ได้จริงๆนะหรือถ้าดาโลพร้อมเนี่ย เฮ้ยเอาวิงแบ็กขวาเป็น อามาเดียโลและวิงแบ็กซ้ายเป็นดาโลก็ได้คือทำยังไงก็ได้ให้ดอกูไม่ต้องลงอ่ะวันนี้คืออันตรายที่สุดในตอนนี้มากกว่าโอนาน่าแล้วนะครับสำหรับดอกูโดยเฉพาะถ้าเขาต้องไปเจอทั้ง ปอโลทั้งโอ้โห ผมว่าแม่งไม่จืดอะนะครับทั้งปอโรทั้งจอมสั้นเนี่ยผมว่าไอ้ดอกูแม่ง เผลอๆโดนใบเหลืองหรือเสียจุดโทษได้เลยนะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณาอโมริมครับ drop ดอกูซะอ่ะผลลัพธ์สุดท้ายนะ ผมยังมีความรู้สึกเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในทีมที่แบบบางคนบอกสเปอร์เหนือกว่าสเปอร์เจ๋งกว่าสุดๆคือผมไม่ได้บอกว่าแมนยูเป็นต่อสเปอร์หรืออะไรนะแต่ผมก็ยังเชื่อใจทีมที่ชิงแทบทุกปีและเป็นแชมป์มา2ฤดูกาลติดมากกว่าทีมที่ไม่ได้แชมป์มาเลยมา17ปีนะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลแห่งการปลดล็อกอ่ะสุดท้ายอ่ะสเปอร์จะได้แชมป์ไม่รู้แต่ถ้าได้90นาทีผมว่าแมนยูไม่แพ้ครับอย่างมากแมนยูก็อาจจะไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษหรือไปแพ้ในช่วงยิงจุดโทษแต่ถ้าให้ผมฟันธงตรงนี้นะระหว่างแมนยูกับสเปอร์ผมยังเชื่อว่าแมนยูจะใช้ประสบการณ์ทั้งของบรูโน่ เฟร์นันเดส คาเซมิโร่และแบบพวกแฮร์รี่แม็กไกวร์อะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย เชื่อว่าแมนยูจะเป็นแชมป์ครับ